กราบสบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบุภาอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้อง ที่ช่องสองสาวลาวเชโน มื้อนี้สาวบุภากะจะมาเว้าเรื่องกุนขแมร์เนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวบุภาได้ยินข่าวแล้วก็รู้สึกบ่สบายใจเนาะ เพราะว่ามันก็มีผลกระทบหลายต่อประชาชนลาวเนาะ ทั้งด้านยูทูบเบอร์ แล้วก็ทางด้านแรงงานลาวเนาะ แต่ว่าสาวบุภาก็ขออนุญาตบ่ออกความคิดความเห็นเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องระดับประเทศเนาะพี่น้อง ที่สาวบุภาออกมาเฮ็ดคลิปนี้ก็ญ้อนว่าสาวบุภาชอบการท่องเที่ยวไทย ชอบประเทศไทยเนาะ แต่คือที่ได้เว้าไปหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี่มันมีผลกระทบต่อประชาชนลาวอย่างมหาศาลเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าแบบว่าทางฝั่งไทยน่ะเนาะพี่น้อง เพิ่นก็แบบว่ามีการเริ่มแบนแรงงานลาวเนาะ แล้วก็ในการที่แรงงานลาวจะข้ามไปทำงานทางฝั่งไทย ก็จะมีความเข้มงวดในการตรวจสอบ ในการผ่านแดนเพื่อไปทำงานเนาะ แล้วก็มี FC หลายๆท่านเพิ่นก็ได้คอมเมนต์เข้ามาในช่องสาวบุภาเนาะว่าจะบ่รับแรงงานลาวอีกแล้วเนาะ เพราะว่าก็มีความแบบว่าเสียความรู้สึกหลายเนาะ เสียใจหลายที่แบบว่าคนลาวได้ออกมาเว้าแบบนั้นเนาะ ทางเรื่องยูทูบเบอร์ก็คือกันนะพี่น้อง ก็ FC ไทยหลายๆท่านเพิ่นก็ได้เข้ามาบอกว่าเลิกติดตามและจั่งซั้นจั่งซี้ เพราะว่าแบบว่าเพิ่นก็แบบมีความเสียมุกเสียใจเนาะพี่น้อง ที่คนลาวเนาะไปเข้าข้างคนอื่นนะ ทั้งๆที่คนไทยนะพี่น้องเป็นคนที่ช่วยเหลือชาวลาวตลอดมาเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางด้านแรงงานลาวที่ไปทำงานอยู่ฝั่งไทยก็หลายเนาะพี่น้อง <coughs> และคนไทยเพิ่นก็มักรับแรงงานลาวเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็แบบว่า แบบเป็นประเทศที่แบบว่าสื่อสารกันได้นะพี่น้อง เว้าง่ายง่ายก็เป็นแบบบ้านพี่เมืองน้องเนาะ สื่อสารกันเข้าใจ รู้ภาษากันหั้นนะพี่น้อง และเพิ่นก็มักรับแรงงานลาวเนาะ แล้วก็ทางยูทูบเบอร์ลาวเพิ่นก็มักช่วยเหลือหลายๆช่องเนาะ ก็มีส่วนมากก็มีแต่พี่ FC ไทยเนาะที่เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาอุปถัมภ์เนาะ ช่องสาวบุภาเองก็เป็น FC ทางฝั่งไทยคือกันเนาะพี่น้อง ที่เข้ามาอุปถัมภ์ เข้ามาช่วยสร้างช่องสองสาวลาวให้มาเป็นสองสาวลาวในมื้อนี้ ก็ญ้อนว่า FC ทางฝั่งไทยเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยที่เพิ่นให้ความสนับสนุน แล้วก็ FC ไทยเนาะที่เพิ่นคอยมาให้กำลังใจ คอยมากดไลก์กดแชร์โดยตลอดมาเนาะพี่น้อง จึงเฮ็ดให้สาวบุภามีทุกมื้อนี้เนาะ และเพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจสาวบุภาอยู่เรื่อยๆ ส่วนมากก็จะมี FC ไทยทั้งนั้นเลยเนาะ ຍອມຮັບໄດ້ວ່າຢູທູບເບີລາວຫຼາຍໆທ່ານນີ້ໜ້າຈະຜູ້ຕິດຕາມລົດລົງບໍ່ຫຼາຍກໍໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ໃນເລື່ອງນີ້ທີ່ມັນເກີດຂຶ້ນເນາະ ແລະແຮງງານລາວທີ່ຢູ່ທາງຝັ່ງໄທກໍຄືຊິຢູ່ຍາກກວ່າເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບາງຄົນບางท่านเพิ่นก็เสียใจแຮงอะเนาะพี่น้อง เพิ่นก็อาจจะบ่รับแรงงานลาวเนาะ ก็น่าจะความต้องการในแรงงานลาวเพิ่นก็จะน้อยลงเนาะ จั่งใดก็ตามเนาะพี่น้อง สาวบุภาก็รู้สึกเสียใจหลายๆเนาะกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะ ก็ตามที่เห็นมาก็มีแต่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องที่มักช่วยเหลือคนลาวตลอดมาเนาะ แต่ว่าเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็เข้าใจคนไทยเนาะ เข้าใจ FC ทางฝั่งไทยเนาะว่าความรู้สึกของเพิ่นก็มันก็จะเสียไปแล้วเนาะพี่น้อง จากที่ความรู้สึกแบบดีต่อกัน มันก็จะแบบว่ารู้สึกแบบว่ามันเหมือนแบบว่าบ่มีค่าคือเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะพี่น้อง จุดนี้สาวบุภาก็เข้าใจพี่น้องชาวไทยดีแล้วเนาะ แล้วก็ยอมรับกับผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนาะ แต่ว่าถึงว่า PFC หลายๆท่านอาจจะเลิกติดตาม แต่ว่า PFC ไทยที่เพิ่นมีความเข้าใจต่อคนลาวเนาะว่าเป็นเรื่องของทางระดับผู้นำกับประชาชนก็แบบว่าคนละประเด็นกันเนาะ PFC หลายๆท่านที่เพิ่นเข้าใจในจุดนี้ เพิ่นก็ยังเข้ามาติดตามต่อเนาะ ทางช่องสาวบุภาเพิ่นก็ได้คอมเมนต์เข้ามาบอกอยู่เนาะพี่น้องว่าถึงว่าจะเกิดหยังขึ้นเนาะ เพิ่นก็ยังฮักแพงคือเก่า เพิ่นก็ยังมาติดตามให้กำลังใจคือเก่าเนาะ จุดนี้สาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่เข้าใจเนาะพี่น้องว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องแบบว่าของผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ แบบว่าประชาชนแบบเราก็บ่รู้เรื่องอิหยังหั้นแหละเนาะพี่น้อง ต่อไปสาวบุภาก็จะมาอ่านคอมเมนต์ความรู้สึกของทางฝั่งไทยเนาะว่าเพิ่นรู้สึกแนวใดกับเรื่องนี้เนาะ เรามาอ่านคอมเมนต์ที่ 1 กันเลยเนาะ ผมคนหนึ่งชอบสนับสนุนคนลาวจากส่งของให้ยูทูบเบอร์ เพราะรู้สึกดีเวลาที่เห็นเขาได้รับแล้วมีความสุข ไม่ได้โกรธคนลาวเลยนะ แต่เสียความรู้สึก แต่ถ้าในอนาคตมีภัยพิบัติ คิดว่าก็คงช่วยแหละ เพราะคนที่เดือดร้อนกันเพื่อคนร่วมโลกคนหนึ่ง ถ้าจะสนับสนุนขอมาทางพม่าดีกว่า ก็จะแบบว่าจะบ่สนับสนุนคนลาวอีกแล้วเนาะพี่น้อง กะเพิ่นกะเสียความรู้สึกหั้นแหละเนาะพี่น้อง กะจุดนี้สาวบุภาก็เข้าใจเนาะ เรามาต่อคอมเมนต์ที่ 2 กันเลย แรง ไม่นึกไม่คิดเลยสักนิดว่าลาวจะทำได้ลง ไม่ช่วยไม่ว่า ก็แค่น้อยใจ แต่กลับมารุมซ้ำเติม ความรู้สึกจะเป็นแบบไหน คอมเมนต์ต่อไปเลยนะพี่น้อง ต่อไปอะไรมันคงไม่เหมือนเดิม เห็นคนไทยปกติชอบทะเลาะกันเอง แต่เชื่อเถอะเรื่องของแผ่นดิน สถาบัน วัฒนธรรม ประเทศชาติ เราร่วมกันกอดคอสู้ได้เสมอ เสียใจและผิดหวัง พูดภาษาใกล้กันทำกันได้ลง ส่วนมากคอมเมนต์เพิ่นก็จะเป็นคอมเมนต์แบบว่าเสียความรู้สึกหั้นแหละเนาะพี่น้อง เฮามาคอมเมนต์ต่อไปกันเลยเนาะ เคยรู้สึกดีกับคนลาวมาตลอด ถ้ามีโอกาสคิดจะไปเที่ยวให้ทั่วเมืองและลงทุนธุรกิจในลาว แต่ตอนนี้คงไม่แล้วครับ เสียใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปเลยนะพี่น้อง เฮาก็ฮักพี่น้องลาวอยู่เด้อ แต่ก็เสียความรู้สึกหลาย ອັນນີ້ກໍເປັນຄອມເມັນບາງສ່ວນທີ່ສາວບຸບຜາໄດ້ຄັດມາ ໄດ້ນຳມາບອກເລົ່າໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບຮູ້ນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າຄວາມຄິດເຫັນຂອງທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນຈະຄິດເຫັນແນວໃດ ຄິດເຫັນແນວໃດຕໍ່ເລື່ອງນີ້ເນາະ. ສ່ວນມາກທີ່ສາວບຸບຜາໄດ້ເຂົ້າໄປອ່ານຄອມເມັນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ສ່ວນມາກກໍຈະເປັນແບບວ່າເພິ່ນເສຍຄວາມຮູ້ສຶກຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າທີ່ຄົນໄທເນາະຄອຍຊ່ວຍເຫຼືອ ຊ່ອຍເຫຼືອຄົນລາວຕະຫຼອດ ແລະເພິ່ນກໍຄິດມາຕະຫຼອດວ່າຄົນລາວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເປັນບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງເນາະ ເປັນບ້ານເມືອງທີ່ເຂົ້າໃຈກັນ ເວົ້າພາສາກັນຮູ້ເລື່ອງເນາະ ແລະເພິ່ນກໍຮັກແພງຄົນລາວ ແບບວ່າຄອຍສະໜັບສະໜູນທາງຊ່ອງຢູທູບເບີມາເລີຍໂດຍຕະຫຼອດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືທີ່ສາວບຸບຜາໄດ້ອ່ານຄອມເມັນໄປແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຕອນທີ່ປະເທດລາວເກີດໄພພິບັດນ້ຳຖ້ວມ ກະມີແຕ່ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເນາະ ເພິ່ນມາຊ່ອຍເປັນຄົນທຳອິດເນາະ. ກະຕອນນັ້ນກະແບບມາຊ່ອຍຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນັ້ນກະເນາະ ແບບວ່າກະມີທັງດາລາ ມີທັງຄົນດັງອີ່ຫຍັງກະຫຼາຍເນາະ ທີ່ເພິ່ນຂົນເຂົ້າຂົນຂອງມາຊ່ອຍເນາະ. ສາວບຸບຜາກະຊຶ້ງໃຈຫຼາຍເນາະ ຕອນນັ້ນກະໄດ້. ກະເຂົ້າໃຈຄົນໄທເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າເພິ່ນກະຄົງຈະເສຍຄວາມຮູ້ສຶກຫຼາຍໃນເລື່ອງນີ້ເນາະ ແບບວ່າບໍ່ເຂົ້າຂ້າງ ແລະຍັງແບບວ່າຄ້າຍໆວ່າມາຊ້ຳເຕີມກັນຫັ້ນນະເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຈຸດນີ້ສາວບຸບຜາກະເຂົ້າໃຈເນາະ ກະແບບວ່າເລື່ອງທີ່ມັນເກີດຂຶ້ນນີ້ກະຄ້າຍໆກັບຄຳສຸພາສິດຄຳໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ຄົນບູຮານມັກກ່າວເນາະວ່າ ປາຕົວດຽວກໍເນົ່າເບິດຂ້ອງເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າຜູ້ທີ່ບໍ່ມີຄວາມກ່ຽວຂ້ອງກໍເດືອດຮ້ອນໄປກັນທັງປະເທດເນາະ. ກະ ເປັນເລື່ອງທີ່ແບບວ່າບໍ່ໜ້າຈະເກີດຂຶ້ນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າກະສົ່ງຜົນກະທົບຕໍ່ປະຊາຊົນລາວຢ່າງມະຫາສານເລີຍເນາະ. ແລະສຸດທ້າຍນີ້ ສາວບຸບຜາກໍຕ້ອງຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳພີ່ນ້ອງຊາວລາວເບິດທຸกท่านທີ່ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຕໍ່ຄວາມຜິດພາດໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງດ້ານຢູທູບເບີລາວ ຫຼືວ່າແຮງງານລາວ ແລ້ວກະການທ່ອງທ່ຽວລາວເນາະພີ່ນ້ອງ ກະໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຢ່າງທົ່ວເຖິງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະຈັ່ງໃດກໍຕາມເນາະ ສາວບຸບຜາກະຍັງຊິເຮັດຄລິບກ່ຽວກັບປະເທດໄທ ກ່ຽວກັບການທ່ອງທ່ຽວໄທຄືເກົ່າເນາະ ເພາະວ່າສາວບຸບຜາກະຫຼົງຮັກປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະປະເທດໄທກະເປັນປະເທດທີ່ແບບວ່າມີບຸນຄຸນເນາະ ຕໍ່ສາວບຸບຜາເນາະ ຄົນໄທເປັນຄົນມີບຸນຄຸນຕໍ່ສາວບຸບຜາເນາະ ເຮັດໃຫ້ສາວບຸບຜາໄດ້ລືມຕາ ໄດ້ເຫັນໂລກກວ້າງເນາະ ໄດ້ເห็ນສິ່ງໃໝ່ໆ ໄດ້ເຂົ້າມາຊ່ອຍເຫຼືອສາວບຸບຜາເນາະ ແລ້ວກະຜູ້ທີ່ຄອຍອຸປະຖຳຄ້ຳຊູ ຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈ ຄອຍຊັບພອດສາວບຸບຜາຕະຫຼອດມາ ກະມີແຕ່ ພີ່ FC ໄທເປັນສ່ວນມາກເນາະ. ຈຸດນີ້ສາວບຸບຜາກໍເລີຍລືມປະເທດໄທບໍ່ລົງເນາະ ແລ້ວກະຈະເຮັດຄລິບກ່ຽວກັບປະເທດໄທ ນຳສະເໜີເລື່ອງລາວຂອງປະເທດໄທຕໍ່ໄປເນາະ. ເຖິງແມ່ນວ່າຄົນໄທບາງທ່ານອາດຈະຄິດແນວໃດກໍຕາມກັບຢູທູບເບີລາວເນາະ. ແລະຄລິບນີ້ສາວບຸບຜາກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນພີ່ FC ທຸກທ່ານເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບຄລິບ ແລະບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາຂອງສາວລາວ. ຢ່າລືມເດີພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມເດີຈ້າ ຝາກກົດໄລ້ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ແລະກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ພາດຄລິບໃໝ່ໆຈາກຊ່ອງສາວລາວເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ສາວບຸບຜາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ເດີຈ້າ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.